สวัสดีครับ พบกับช่อง Series9 Firearms นะครับ ก็วันนี้เรามาดู ปืน ที่ผลิตออกมาเพื่อใช้งานนะครับ เป็นปืนคุ้มราคา เป็นปืนราคาถูกนะครับ ปืนกระบอกนั้นนะครับ คือปืน Taurus นะครับ Taurus PT 1911 SS นะครับ ก็อย่างที่ทราบดีแบรนด์ Taurus นะครับเขาก็เป็น จะเรียกว่าแบรนด์ราคาถูกก็ไม่ใช่นะครับ เขาตั้งใจมาทำมาเป็นปืนใช้งานนะครับ ที่ราคาเขาเรียกว่าอะไร competitive ราคาสามารถแข่งขันได้ ราคาไม่แพงนะครับ แล้วก็เน้นใช้งานนะครับ ก็ปืน Taurus เราเนี่ยเข้ามาในบ้านเรา 10-20 ปีแล้ว อย่างกระบอกนี้นะครับ เป็นปืนสวัสดิการนะครับ ที่ ตั้งแต่ปีประมาณ 53 นะครับ ปี 50 ต้นๆนะครับ ก็คือประมาณ 5 ปีนะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้ผมไม่ทราบนะครับ ว่ามีโครงการไหนอะไรยังไงเข้า ก็ลองไป สอบถามลองไปสอบหากันดูนะครับ ปืนกระบอกนี้นะครับ เป็นโครงการสนสกสมัยก่อนนะครับ ราคาประมาณ 50 ซึ่งเทียบเท่ากับยี่ห้อดังนะครับ ปืนโค้สมัยนั้นเนี่ยราคาโกครับ ราคาก็ 90 แล้วนะครับ ตัวนี้ราคามาครึ่งเดียวนะครับ ก็ถือว่า คุ้มนะ ถ้าพูดถึงตัวราคากับตัวเนื้องาน เนื้องานก็ไม่ได้ขี้เหร่แต่แน่นอนเขาทำเป็นปืนใช้งาน ปืนใช้งานเนี่ย fitting มันก็จะไม่ได้ดีเหมือนปืนแข่งขันนะครับ เพราะว่าลดการติดขัด การที่ fitting แน่นเกินไปหรือเครื่องจักรมี tolerance ที่ไม่ดีเนี่ย ทำมาฟิตเนี่ยโอกาสติดขัดมันจะสูงกว่า เพราะฉะนั้นเขาก็ทำเป็นปืนใช้งาน มันใช้งานได้ มันยิงได้ มันไม่ติดขัด แต่แน่นอน fitting มันก็ไม่ดีเท่าตัวของแพงๆนะครับ ทีนี้สมัยก่อน เมื่อ 10 กว่าปี ที่แล้วนะครับ บริษัทของแต่งเองเนี่ยมันก็ไม่ได้มี part ไม่ได้มีอะไรให้เยอะเหมือนในสมัยนี้นะครับ ก็อันนี้มันเป็นความสนุกของคนสมัยก่อนนะครับ ที่เอาของอันนู้นของอันนี้มายำนะครับ แล้วเอามาก็ไม่ใช่ว่าใส่ได้เลย จะต้องใช้ฝีมือใช้ hand fitting ของ ช่างที่มีฝีมือนะครับ ไม่ใช่ว่าเอาไปเข้าเครื่อง CNC แล้วกัดได้เหมือนสมัยนี้ หรือยิงเลเซอร์สมัยนี้ สมัยก่อนตะไบครับ เชื่อมพอกตะไบนะครับ ก็ได้เป็นผลงาน กระบอกนี้ออกมานะครับ ที่ เรียกได้ว่าผ่านการ fitting ผ่านการจูนมาแล้วนะครับ ภายนอกนะครับเป็นปืน เทารัสนะครับ1911 ธรรมดาใช่ไหมครับ แต่ว่าภายในเนี่ย ทำมาเรียบร้อยแล้ว ก็เราไม่ลงรายละเอียดถึง การทำนะครับ ก็เดี๋ยวเรายิงให้ดูเลยแล้วกันว่า ปืนที่เขา fitting มาแม้ว่าจะเป็นปืนแบรนด์อย่างเทารัสผลลัพธ์มันเป็นอย่างไรนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเรามาลองยิงเป้ามาตรฐานนะครับ ที่ระยะ ประมาณ 10 เมตรนะครับ ด้วย กระสุนซ้อมนะครับ semi wad cut นะครับ โอเค5นัด ว้าว ไปดูเป้ากัน โห4นัด4นัด อยู่ในนี่10บทหลุด9ไปนัดเดียวเอง โอ้โห โห feeling นะ ผมพูดได้เลย สุดยอดมาก ๆ เลยนะครับ คือ ไม่บอกก็ไม่รู้นะ ว่า นี่คือปืนเทารัส นี่มันปืน custom ระดับ 3,000 เหรียญชัดๆเลยนะเนี่ย โอ้โห feeling การยิงทุกอย่างดีมากๆ โห ช่างไทยในสมัยก่อนนี่ โอเคเลยนะ แต่อย่าถามนะ แต่งยังไงบ้าง แต่งไปราคาเท่าไหร่ อันนั้นเราไม่นับนะ <laughs> แต่ถือว่าเจ๋ง ยกเครื่องให้เทารัสได้ โอ้ ดีมากๆเลยนะครับ ก็ใครมีเทารัสอยู่ก็ไม่ต้องไปน้อยใจนะ มันประสิทธิภาพข้างในมันจริง ๆ มันดีนะ ส่วนใครจะเอาไปทำอันนี้แล้วแต่นะ นี่อันนี้ทำมาแล้วสมัยก่อน โอ้ ดู เยี่ยมมากๆเลยนะครับ
Are you ready? Stand by. โอเค Unload and show clear ครับ